มื้อนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เป็นมื้อสุดท้ายของเดือน สิบสอง และเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สิ่งใดมันบ่ดี สิ่งใดมันบ่จบบ่งาม ขอให้ตกไปนำปีเก่า วันเก่า เดือนเก่า ให้ตกไปนำตาเว็นตก นกเขานอน ขอนเขาคาบ น้ำก่ำขาวเขียว เคาะสิบสาม เคาะสิบสี่ เคาะหยี่เคาะเจียง เคาะมื้อวาน เคาะมื้อซืน เคาะมื้อหลัง เคาะปีเก่า สิ่งใดที่ขัดต่อกาย ขัดต่อใจ ขัดต่อหน้าที่การงาน ขัดต่อการทำมาค้าขาย ขัดต่อการหาเงินหาคำ ความบ่หมาน ความเฮงซวย ขอให้ตกไป ปีใหม่ได้มาฮอดแล้ว ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน การทำมาค้าขาย ขอให้ร่ำรวย ให้มั่งมีเงินคำกำแก้ว ให้ไหลมาเทมา ให้มีแต่ความประกุมซุ่มเย็นในครอบครัวเฮือนซาน นึกคิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นเกิดเป็นจริง หมดทุกท่าน หมดทุกคน สาธุ